สวัสดีครับ ร้านเติร์ก แม็กซิ่งบางปะอินครับ วันนี้เราได้ ต้อนรับลูกค้าจาก จังหวัดลพบุรีนะครับ เป็นหนุ่มหล่อสาวสวยนะครับนำรถ Mazda 2 คู่ใจนะครับ มาใช้บริการเติร์ก แม็กซิ่งบางปะอิน ด้วยล้อ S1R นะครับ ขอบ 17 นะครับกว้างหน้า 8 หลัง 9 นะครับ ออฟลึกๆ สวยๆ กันเลยนะครับ นะครับตอนนี้สวยเลย นะครับ พร้อม turn ล้อเก่านะครับ จบสวยๆ แค่ประมาณ 12,000 กว่าๆนิดๆนะครับ พร้อมของแถมนะครับ น็อตแต่งฝาครอบเบรกนะครับ แล้วก็ รวมถึงปลอกกันสั่นคู่หน้าให้อีกหนึ่งคู่ แล้วก็พ่นดุมล้อนะครับ เช็ค ให้เรียบร้อยนะครับ ก็ขอบคุณ นะครับ ลูกค้าเป็นอย่างสูงนะครับ ตัวนี้เป็น ล้อมือสองนะครับล้อมือสองประกบกับยางใหม่นะครับ ลูกค้า request ยางใหม่เป็นยาง Landsail นะครับ ปี 2021 นะครับ ยาง Make in Thailand นะครับ สเปคยาง 205 45 17 นะครับ ใส่แล้วสวยเต็มซุ้มดี เพราะว่าซุ้มของ Mazda 2 นี่ค่อนข้างจะกว้างแล้วก็ใหญ่นะครับ เข้าทรงพอดี ก็สวยเลยขอบคุณลูกค้าหนุ่มหล่อสาวสวยจากลพบุรีนะครับ เป็นอย่างสูงอย่างไรแล้วเดี๋ยวจัดภาพนิ่งให้ครับ แล้วก็ฝากแฟนเพจ Facebook ทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ นะครับ แล้วก็ฝากถึงผลงานของร้านเติร์ก แม็กซิ่งบางปะอินด้วยนะครับ แล้วก็ ฝากเฟซพุทธวันล้อซิ่งแล้วก็เจ๊แมวล้อซิ่งด้วย เดี๋ยวจัดภาพนิ่งให้